สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมช่อง R-THADA Channel ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู 5 ชนเผ่าจากดินแดนแห่งถิ่นกำเนิดเอธิโอเปียกันครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย ประเทศเอธิโอเปียนะครับตั้งอยู่ในทวีปแอฟริกาตะวันออกบริเวณที่เรียกว่าจะงอยแอฟริกา ซึ่งเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกทางทะเล โดยทิศเหนือติดกับเอริเทรียทิศตะวันออกเฉียงเหนือติดกับ จิบูตี ทิศตะวันออกติดกับโซมาเลีย ทิศใต้ติดกับเคนยา ส่วนทิศตะวันตกติดกับซูดานนะครับ ประเทศเอธิโอเปียนั้นเป็นประเทศหนึ่งในชาติที่ได้มีประวัติศาสตร์อันยาวนานที่สุดในทวีปแอฟริกา และเป็นดินแดนที่ได้รับอารยธรรมจากอียิปต์และกรีกตั้งแต่สมัยโบราณ และเป็นดินแดนแห่งถิ่นกำเนิดของชนเผ่าต่างๆนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ชนเผ่าที่ 1 ชนเผ่ามูซี หรือเรียกตัวเองว่ามุน เป็นชนเผ่าที่อยู่ทางด้านใต้ติดกับพรมแดนของซูดานนะครับ ซึ่งเป็นชนเผ่าที่มีเอกลักษณ์ในการใส่แผ่นโลหะไว้ตรงบริเวณปากนี่นะครับ เป็นเครื่องประดับโดยเริ่มจากจานขนาดเล็กก่อนนะครับ ค่อยๆขยายเหมือนเราขยายหูเลยนะครับจนมีขนาดใหญ่ขึ้น โดยชนเผ่านี้นะครับจะมีค่านิยมที่ว่า แผ่นที่อยู่ใต้ริมฝีปากยิ่งใหญ่เท่าไหร่จะมียิ่งจะมีความสวยมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ไปดูชนเผ่าที่ 2 กันเลย ชนเผ่าที่ 2 ชนเผ่าดาเซนเนก นี่นะครับท่านผู้ชมหน้าตาอาจจะดูแบบ แปลกๆแต่ผมว่า สวยดีครับ เป็นชนเผ่าที่มีความเก่าแก่ที่สุด ที่ 1 ของแอฟริกาเลยนะครับและชนเผ่านี้ยังเป็นต้นแบบของชนเผ่าคนในเคนยาและซูดาน อาศัยอยู่ตามริมหุบเขาของแม่น้ำโอโม ที่มีการปลูกบ้านและวาดสีตามร่างกายกันครับนี่นะครับ ดูหน้าตาแม่งโคตรเท่เลย 3. ชนเผ่าฮามา หญิงสาวในชนเผ่านี้นะครับจะชโลมเส้นผมของเธอ ด้วยดินเหนียวนะครับเนยหรือไขมันจากสัตว์นะครับ และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่หญิงสาวคนนั้นแต่งงานแล้วตามประเพณีพวกเธอจะถูกห้ามไม่ให้สระผมอีกตลอดไป ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงครับผมคิดว่าแม่งโคตรเหนียวเลยนะครับ ส่วนไอ้ตรงที่อยู่ตรงคอของเธอนะครับที่เหมือนลูกประคำนี้นะครับ เปรียบได้ว่าเป็นแหวนแต่งงานนั่นเองนะครับเป็นวัฒนธรรมของชนเผ่านี้นะครับซึ่งมีเอกลักษณ์และประเพณีที่รู้จักกันดี คือการกระโดดข้ามวัวนั่นเองครับ โดยเริ่มจากการเป็นเด็กผู้ชายที่กำลังจะเติบโตจนกลายเป็นผู้ใหญ่ 4. ชนเผ่าคอนโซ ชนเผ่าที่เก่าแก่ในบริเวณพื้นที่ สามารถสังเกตได้จากการที่กระดูกและแก้มและคางที่ใหญ่ สีผิวจะออกเป็นสีน้ำตาลล้อมแดง ค่อนข้างจะเป็นสีดำ มีการสร้างหลุมฝังศพ จนได้รับการยกย่องขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกในปีค.ศ. 1992 แต่จะว่าไปแล้วชนเผ่านี้ น่าจะเป็นชนเผ่าที่หน้าตาดีที่สุดแล้วนะครับ ที่ผมเคยเห็นมา ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปครับ 5. ชนเผ่าคาโร อาศัยอยู่ที่หุบเขาโอโมทางตอนใต้ของเอธิโอเปีย จะมีการสร้างแผลบนร่างกายหลายแห่ง ทั้งนี้ไม่ใช่เพื่อการทรมานร่างกายแต่อย่างใด แต่เป็นวัฒนธรรมธรรมเนียมดั้งเดิมของชนเผ่า เพื่อความงามเป็นเครื่องหมายของสถานะทางสังคม เด็กที่มีสัญลักษณ์บนร่างกาย เป็นการบ่งบอกถึงการก้าวสู่วัยหนุ่ม แสดงถึงความเป็นลูกผู้ชายอย่างเต็มตัว และจะได้รับการยอมรับจากผู้ที่มีอายุมากกว่าในเผ่าของตนเอง นั่นเองครับ ว่าแต่น้องๆแล้ว หน้าตาดีทุกคนเลยนะครับ ชนเผ่าเนี้ย วันนี้เป็นไงบ้างครับ ก็มีเรื่องเล่าประมาณเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมจะพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดียิ่งขึ้นครับ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ